สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ก็จะพา ทุกท่านมา เที่ยวเขาตะแบกกันนะครับ จะเดินขึ้นเขา ไปไหว้พระบนยอดเขา แล้วก็ ที่เขาตะแบกก็จะมีสะพานกระจกสกายวอล์ก เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ ศรีราชาเลยนะครับ เขาตะแบก สะพานกระจก ผู้คนก็จะหลั่งไหลกันไปขึ้นชมสะพานกระจก สะพานแก้ว สกายวอล์ก ระหว่างทางก็จะเดินชมธรรมชาติ สองข้างทาง อันนี้คือสะพานข้าม ไปขึ้นเขานะครับ อันนี้ก็ทางที่จะขึ้นเขาละ ทางขึ้นก็จะมีอยู่สองทาง ทางบันได แล้วก็ทางเดินอ้อมเขา ใครถนัดทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ ส่วนมากคนก็จะเดินอ้อมเขานะครับ ขึ้นบันไดมันจะชัน ระหว่างทางก็จะมีผ้าผูกเต็มไปหมดที่เขาขาย แล้วก็เขียน เขียนสิ่งดีๆ แล้วเราก็เอาไปผูกไว้ เห็นครับ ผู้คนก็จะเดินชมธรรมชาติกันไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีครับ ทางก็ไม่ได้ชันมาก เดินพักผ่อน ใครอยากออกกำลังกายก็ไปเดินกันครับ นี่ทางที่ขึ้นยอดเขา อันนี้ก็ ทางก็จะไปสะพานกระจก จะมีร้านค้าสวัสดิการขายน้ำขายขนม ก่อนที่จะขึ้นสะพานกระจก นี้บริเวณทางพัก ที่จะขึ้นไปสะพานกระจกครับ นี่ก็เป็นจุดขายตั๋ว ผู้ใหญ่ท่านละสี่สิบบาท ตอนนี้ก็จะมีพระ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ องค์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา เลยข้ามสะพานกระจกไปก็ถึงพระ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับ นี่คือบริเวณสะพานกระจกนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม และติดตามนะครับ